รอยต่อพระพุทธศาสนาแห่งองค์สมเด็จพระสมณโคดมและพระศรีอริยเมตไตร การประกาศศาสนาขององค์สมเด็จพระสมณโคดมประกาศไว้ว่าต่อไปข้างหน้าบ้านเมืองจะเปรียบเสมือนตารางหมากรุกเหล็กจะลอยขึ้นเหนือน้ำ เหล็กจะลอยอยู่ในนภาอากาศฝนกรดจะตกลงมาเป็นลูกไฟพระอาทิตย์จะขึ้นถึง7ดวง น้ำจะสูงเท่าชั่ว7ลำตาลน้ำจะท่วมฟ้าปลาจะกินดาวแม่โคจะกินนมลูกโค ม้ามีสองปากสร้าง บ้านเมืองจะเป็นตาหมากรุก ก็คือถนนหนทางที่ถูกสร้างขึ้นมามากมายเพื่อรองรับความเจริญ ของผู้คนในยุคนี้สร้างเหล็กจะลอยเหนือน้ำปกติเหล็กนี้จะจมน้ำแต่มนุษย์รู้จักเอาเหล็กมาตีเป็นแผ่นบางๆแล้วมาสร้างเป็นเรือเหล็กที่ลอยน้ำได้ เหล็กจะบินได้ก็คือเครื่องบินเพราะมนุษย์ยุคนี้การเดินทางและการขนส่งจะรวดเร็วทันใจจะไปไหนต่อไหนก็ไปได้เพราะมีเครื่องบินมียานพาหนะไว้ใช้สอย ฝนกรดจะเป็นลูกไฟ ก็คือลูกระเบิดนี้เองเมื่อมนุษย์มีความเห็นแก่ตัวเห็นแก่พวกพ้องจนทำให้เกิดการแบ่งแยกความคิดว่านี่พวกฉันนี่พวกเธอนี่ของฉันนี่ของเธอเกิดทิฏฐิมานะเกิดความอยากได้ของคนอื่นจนกลายมาเป็นสงคราม ต้องมารบราแย่งชิงฆ่าฟันกันเองประดิษฐ์คิดค้นอาวุธทำลายล้างซึ่งกันและกันประเทศไหนสามารถประดิษฐ์อาวุธ ที่มีอานุภาพทำลายล้างได้มาก ก็เป็นผู้มีอำนาจเป็นผู้ชนะก็เกิดวงเวียนของการชิงอำนาจความเป็นใหญ่โลกมนุษย์จึงต้องวุ่นวายอยู่จนทุกวันนี้ พระอาทิตย์จะขึ้นถึง7ดวงก็คือไฟจากกิเลสของมนุษย์ไฟโกรธไฟโลภไฟหลงเปรียบเสมือนพระอาทิตย์ขึ้นถึง7ดวงทั้ง7วันไม่มีวันพระไม่มีวันโกนไม่รู้จักคุณธรรมไม่รู้จักพระไม่รู้จักเจ้า ไฟจะล้างโลกก็คือไฟของกิเลสตัณหาราคะโมหะโทสะที่กินกันโกงอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทจองเวรกันของมนุษย์เรานี่เอง น้ำจะสูงชั่ว7ลำตาล สมัยก่อนใช้น้ำคำใช้น้ำใจแต่เดี๋ยวนี้ คือใช้น้ำกิเลสตัณหาราคะโมหะโทสะน้ำราคะน้ำกามกิเลส ฆ่ากันฟันกันนั่นแหละเพราะน้ำกิเลส น้ำจะท่วมฟ้าปลาจะกินดาวก็คือเด็กผู้ใหญ่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงตรงไหนดีตรงไหนชั่วไม่รู้จักคุณธรรม แม่โคจะกินนมลูกโค ก็เหมือนว่าพ่อแม่ที่แก่เฒ่าชราแล้วก็ต้องมาอ้อนวอนลูกให้ลูกเลี้ยง พี่นอบพี่เทากับลูก ม้ามีสองปากต่างคนก็แย่งกันป้อนก็คือพวกทนายความผู้พิพากษาอัยการฝ่ายโจทก์ก็ยัดเงินฝ่ายจำเลยก็ยัดเงินนั่นแหละม้ามันมีสองปาก พุทธทำนายว่าไฟล้างโลกก็คือความร้อนกระวนกระวายของกิเลส ลูกไฟจะตกก็คือการระเบิดปรมาณูที่ทำให้สั่นสะเทือนให้เปลือกโลกแตกก็จะกลายเป็นลูกไฟหลายๆดวง น้ำก็จะล้างโลกซึ่งมาจากอุปกิเลสของมนุษย์ที่เกิดมาเป็นน้ำราคะที่พุ่งขึ้นทั่วทุกที่ พอเปลือกโลกแตกโลกจะกลายเป็นลูกไฟเปรียบเสมือนพระอาทิตย์ขึ้น7ดวงทั่วพิภพพระองค์ตรัสว่า ผู้ที่อยู่รอดได้ก็จะต้องอยู่เลยสวรรค์ชั้นที่3ขึ้นไปคือสวรรค์ชั้นที่4ถึงจะพ้นภัยก็เปรียบเสมือนคนเรามีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต้องมีพรหมวิหารสี่ ถึงจะพ้นภัยได้ท่านเปรียบไว้อย่างนั้น ตั้งแต่เริ่มพระศาสนา พุทธศักราช500ปีแรกภิกษุณีจะไม่มี เมื่อถึงพุทธศักราช 1,000 ปีไปแล้วธรรมะที่จรรโลงพระศาสนาก็จะแบ่งแยกออกเป็น3ส่วนพวกที่เป็นอลัชชีก็ถือว่าธรรมะของตนดีล่วงสู่พุทธศักราช 1,500 ปีก็จะเริ่มเสื่อมจากคุณธรรมจะรบราฆ่าฟันล้างชาติล้างตระกูลกันประชาชนเหลือไม่เท่าเดิม ย่างเข้าพุทธศักราช 2,000 ปี ต้นไม้ใบหญ้าก็จะแห้งแล้งเผาหลนประชาชนทั่วไปก็จะเกิดความเดือดร้อน พุทธศักราช 2,500 ปีสิ่งที่เราไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยพบก็จะได้พบ ข้าวจะยากหมากจะแพงเทคโนโลยีโลกาวิวัฒน์ก็จะเกิดความวินาศวาตภัยอุทกภัยจะเกิด พุทธศักราช 3,000 ปี มนุษย์เราก็จะด้อยลงต่ำลงเตี้ยลงไม่รู้จักพระไม่รู้จักสงฆ์เอาคนเป็นพระ เอาพระเป็นคนมั่วกามโลกีพระก็ไม่ใช่พระคนก็ไม่ใช่คน พุทธศักราช 3,500 ปีเด็กน้อยก็จะขึ้นครองเมืองรุ่งเรืองด้วยปัญญาผู้ใหญ่ก็จะตกอับกลับมาเป็นผู้ที่ไม่มีปัญญาหมายถึงว่า เป็นง่อยเปรี้ยเสียขาทุพพลภาพไม่มีปัญญาหากิน พุทธศักราช 4,000 ปี ที่เป็นพระอยู่ก็แค่ผ้าเหลืองน้อยห้อยหูก็ถือว่าเป็นพระแล้วไปทำไร่ไถนาหากินหาอยู่มีลูกมีเมียได้อายุก็จะสั้นเข้าจาก80 ปี ก็จะมาเหลือ40 ปีเด็กน้อยจะสอยมะเขือกินก็คือผู้ใหญ่ต้องสอยมะเขือเหมือนเด็กน้อยสอยมะเขือ พุทธศักราช 4,500 ปี ลงจากบ้านไม่รู้จักกัน ออกจากเรือนก็จะฆ่าฟันกันตาย ไม่มีศีล ไม่มีสัตว์ ไม่มีอะไรเลย สมณะชีพราหมณ์ก็ไม่มี ศีลมันก็หดหายไป ไม่มีใครรู้จักใครเลย จะเหลือคนอยู่กลุ่มเดียว คือเจ็ดร่มโพ คือผู้ที่มีพรหมวิหารสี่ รู้จักสำรวมกาย วาจา ใจ ผู้ที่มีศีลห้าจะมีอยู่แค่เจ็ดร่มโพเท่านั้น ก็จะอยู่ตามถ้ำ ตามเขา ปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ตาย มีบุญญาธิการ ไม่ได้ออกมามั่วอยู่กับกิเลสตัณหา มีศีลห้า มีพรหมวิหารสี่ พอย่างเข้าพุทธศักราช 5,000 ปี มนุษย์เราก็กลับไปเป็นสัตว์เหมือนเดิม ไม่รู้จักคำว่าพ่อแม่ พี่น้อง สมสู่กันเยี่ยงสัตว์ พี่น้อง พ่อแม่ไม่มี ไม่รู้จักรัก ไม่มีความดีเลย หมดยุคของพระโคตมะ พุทธศักราช 5,000 ปี น้ำก็จะล้างโลก ไฟจะไหม้ทั่วพิภพแดน พอหลังจากนั้นประมาณ 10,000 ปี ถึง 40,000 ปี แผ่นดินนี้ก็จะสูงขึ้นมาอีกโยชน์หนึ่ง คือสิ่งปรักหักพังทั้งหลาย ระเบิดปรมาณูที่ฆ่ากันตาย ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็จะท่วมสูงขึ้นสูงขึ้น จนกระทั่งราบเรียบเป็นหน้ากลอง เมื่อถึงเวลานั้นก็จะมีพระอินทร์ พระพรหม พระยม พระกาฬ ไปอาราธนานิมนต์พระศรีอริยเมตไตรยลงมาจุติในพิภพมนุษย์ เพราะว่าสมัยนั้นจะเหลืออยู่แค่เจ็ดร่มโพ จะเหลือพราหมณ์กับพรหม ก็คือผู้มีศีลห้า และก็ผู้ที่ถือพรหมวิหารสี่ ในสมัยนั้น พระพุทธองค์ สมเด็จพระตถาคต พระศรีอริยเมตไตรย ก็จะลงมาจุติในพรหม พระนามว่าพระพรหมณี ขณะนั้นบ้านเมืองก็จะเรียบเลิศประเสริฐ เรียบเป็นหน้ากรอง จะมีศีลห้าที่บริสุทธิ์ มีพรหมวิหารสี่ พระศรีอริยเมตไตรย จะมีแม่นมถึงหกพระองค์ และมีเมียสี่พระองค์ จะมารื้อเวไนยสัตว์ ทรงเป็นประมุข เป็นองค์พระสุคตะ ได้สั่งสอนอริยธรรมกับเวไนยสัตว์ ผู้คนสมัยนั้นไม่ต้องทำมาหากิน ไม่ต้องหุงหาอาหารกิน ศีลเป็นผู้ควบคุม มีความสว่าง สงบ ผิวกายเหลืองเป็นทองคำ พอลงจากบ้านไปก็มีต้นโพ หรือต้นกัลปพฤกษ์อยู่สี่มุมเมือง คนไหนอยู่ใกล้เขตไหน มณฑลไหน ก็จะไปที่ต้นโพนั้น ก็เหมือนกับปัจจุบันที่เข้าโบสถ์ไปวัดกันนี่เอง ก็อิ่มทิพย์ อิ่มด้วยปิติ ไม่หิว ไม่โหย สบายสบาย จะไปทางไหนก็เป็นสัญลักษณ์ จะแยกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งขึ้น ฝั่งหนึ่งล่อง จะเป็นอัตโนมัติ ผู้ที่มีศีลสะอาดที่ทำปัจจุบันอยู่ หวังจะพบศาสนาขององค์พระศรีอริยเมตไตรก็เป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ประเสริฐ บังเกิดแล้วในโลกมนุษย์ บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว ดังแก้วสามประการ พระตถาคตได้มาจุติเกิดในโลกมนุษย์ มีต้นไทรใหญ่เป็นบัลลังก์ เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้า คือพระศรีอริยเมตไตรสำเร็จที่โพพระศรี คือต้นไทรใหญ่ หรือต้นกากระทิง สมัยนั้นมนุษย์เราก็จะรุ่งเรืองจำเริญ มีความสุขความเจริญ อยู่กระทั่งพ้นกัน ก็คืออายุไขประมาณ 80,000 ปี สูง 8 ศอก แต่ผู้ที่จะไปเกิดทันพระศรีในองค์พระตถาคต พระองค์ได้ประกาศสัจธรรมไว้ว่า ถ้าวันที่เทศมหาชาติ 13 กันของพระเวสสันดรชาดก เตชะ สุเนมะ ภูสนาวิเว พระเจ้า10 ชาติ ก็ต้องทำดอกบัว หรือเอาดอกบัวไปบูชาพระรัตนตรัยถึง 1,000 ดอก ถึงจะได้ไปทันพระศรีอริยเมตไตร หรือไม่ก็เป็นผู้มีศีลห้าสะอาด มีศีลแปด มีศีลอุโบสถที่บริสุทธิ์ผุดผาด และจะได้ไปเกิดทันพระศรีอริยเมตไตร ทำบุญทำกุศล สร้างโบสถ์ สร้างวิหาร สร้างศาลา ช่วยเหลือเด็กยากไร้ยากจน ขุดสระน้ำ สร้างถนนหนทาง ถึงจะได้ไปเกิดทันในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร ก็จะอยู่ดีมีสุข ไม่เหมือนปัจจุบันนี้ ไม่มีกิเลสตัณหา ราคะ โมหะ โทสะทั้งหลาย เพราะกรรมเป็นกำเนิด เพราะกรรมเป็นกำเนิด กรรมเป็นเผ่าพันธุ์ นั่นคือกรรมดี ในสมัยนี้มีแต่กรรมชั่ว เพราะคนเพ้อเจ้อ วุ่นวาย มีแต่โลภ โกรธ หลง มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีอิจฉา อาฆาต พยาบาท จองเวร มีพระเวท มีพระธรรม มีคุณไสย มีไสยศาสตร์ พุทธศาสตร์ ส่วนที่มีเมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา เป็นส่วนน้อยเพียงส่วนเดียว เพราะคนในศาสนาขององค์สมเด็จพระสุคตะพระมหาสมณโคดม จะตกนรกถึง3 ส่วน จะขึ้นสวรรค์เพียงส่วนเดียวเท่านั้น แต่สมัยของพระศรีอริยเมตไตรจะขึ้นสวรรค์ทั้ง4 ส่วน ไม่ตกนรกเลย ด้วยบารมีที่สร้างกันในปัจจุบันนี้แหละที่จะเกิดตอนนั้น ถ้าใครอยากจะไปทันศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรที่ไม่ตกหล่นในองค์สมเด็จพระสมณโคดมนี้ ก็ยังจะบำเพ็ญเพียรภาวนาได้ ด้วยการละ วาง หยุดใจให้สะอาด สว่าง สงบ เพราะทั้งแผ่นดินธรรมชาติที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ ก็มาจากกรรมเดิมของมนุษย์ทั่วพิภพทั้งโลก มีอยู่ 80-90 ประเทศ เหมือนกันหมด มีกาม มีกิน มีเกียรติ มีโกง อิจฉา อาฆาต พยาบาท จองเวร มีประเทศไทยเราที่ดีที่สุดในปัจจุบัน มีคนนับถือศาสนาพุทธเป็นเนืองนิด มีศีลห้า มีศีลแปด รักษาศีลอุโบสถ ไปวัด ช่วยเหลือเด็กยากไร้ ยากจน ศาสนาเดี๋ยวนี้มีเพียงส่วนเดียว อีกสามส่วนก็จะมีเกียรติยศ ชื่อเสียง กาม กิน เกียรติ โกงกินกัน ตามกรรม เห็นผิดเป็นชอบ เห็นชั่วเป็นดี เห็นกงจักรเป็นดอกบัว มั่วในโลกีวิสัย หาความจริงใจไม่ได้ มีแต่อิจฉา อาฆาต พยาบาท จองเวร นี่คือการประกาศพระศาสนาขององค์สมเด็จพระสมณโคดม เพราะว่าท่านอายุได้ 80 พรรษา พญามารมาทูลเชิญ และเมื่อไรเหล่าพระตถาคตเจ้าจึงจะเสด็จปรินิพพาน เพราะท่านจะมีอายุแค่ 80 พรรษาเท่านั้น ก็จึงมีปริศนาธรรมถามพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ ถ้าหากว่าบ้านมันเก่าแล้ว เราจะซ่อมดี หรือเราจะปลูกใหม่ดี พระอานนท์จึงทูลว่า ควรปลูกใหม่พระเจ้าข้า ถ้าหากซ่อม พระตถาคตก็จะอยู่ต่อให้ครบพระศาสนาถึง 5,000 ปี แต่ถ้าปลูกใหม่ก็หมายถึงว่า พระศาสนาของพระองค์ท่านก็จะสืบต่อมาด้วย พุทธบริษัทสี่ ก็คือภิกษุ สามเณร อุบาสก อุบาสิกา สืบศาสนาด้วยพระตถาคต พุทธบริษัทสี่ พระอานนท์ทูลถามว่า องค์สมเด็จพระสมณโคดม พระสุคตะเจ้า ถ้าหากว่าบ้านเมืองนี้เล่า พระองค์สมเด็จเจ้าปรินิพพานไปแล้ว แล้วใครเล่าจะเป็นผู้ต่อพระศาสนา สังคายนาพระไตรปิฎก ท่านจึงตรัสว่า ก็จะมีเหล่าภิกษุ สามเณร อุบาสก อุบาสิกา ที่จะถือเพศพรต ที่จะถือพรตพรหมจรรย์ให้ศาสนาของเราตถาคตนี้ยืนยาวไปถึง 5,000 ปี การประกาศพระศาสนา 1,000 ปีแรก ก็จะมีพระอรหันต์ พระขีณาสพ พระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นผู้รักษาพระศาสนา พอมาถึง 2,000 ปี ก็จะมีเทพพรหมทุกชั้น ทุกตำแหน่ง วิมาน พวกเทพเทวดา มาช่วยกันรักษาศาสนาไปจนถึง 2,500 ปี พระขีณาสพ พระอรหันตเจ้า พระอริยเจ้าทั้งหลายก็คุมศาสนามาได้ถึง 2,500 ปี รวมทั้งเทวดาด้วย คนละครึ่งทาง คนละ 1,250 ปี และต่อไปหลังจาก 2,750 ปี ก็จะเป็นพวกเปรต อสุรกาย สัมภเวสี โอปปาติกะ สังเสชะ เป็นผู้มาดูแลศาสนา ซึ่งจาก 2,750 ไปถึง 5,000 ปี ก็จะมีพวกสัตว์นรก อสุรกาย พวกอสูร พวกมาร ก็จะมาขอดูแลพระศาสนาบ้าง ซึ่งเป็นช่วงศาสนาสุดท้าย แห่งองค์สมเด็จพระมหาสมณโคดม